แต่วันนี้ทำไปทำมาทำไมมันคล้ายคลึงกันเหลือเกิน นะสุดท้ายเนี่ยพยายามบีบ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 คนที่โดนกล่าวหาเนี่ย จนเขาไม่สามารถที่จะอยู่ประเทศนั้นๆได้เนี่ย พอไม่อยู่ประเทศนั้นๆได้ก็ลักษณะคล้ายกันเลยคราวนี้เหมือนกันเลยนะนางอองซานซูจี คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เหมือนกันเลยฮะไม่มีโอกาสได้กลับสุดท้ายพม่าก็โดนแช่แข็งแต่วันนี้เนี่ยใจจริงนะน้ำใสใจจริงของรัฐบาลไม่ต้องการเยียวยาแต่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยยึดนะครับนะรายได้ปี62เป็นหลักซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโควิดถูกไหม ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโควิดเลยเพราะปี62โควิดยังไม่เข้า พอโควิดไม่เข้าแล้วคุณไปยึดปี62ทำไมบอกง่ายเอาโอเคพอฟังขึ้น นะรู้ว่าใครรายได้เท่าไหร่แต่ก็มีคำถามตามมาอีกว่าปี62เนี่ยบางคนรายได้ก็ยังเยอะ นะรายได้ก็ยังเยอะ อะไรอย่างเงี้ย ต่างๆนานาเนี่ย นะครับ สุดท้ายอ่ะวันนี้ว่ามาเลย มันผ่านไปแล้วไอ้จุดตรงนั้นเนี่ยว่ารายได้เยอะรายได้น้อยมันผ่านไปแล้ว นะสุดท้ายรัฐบาลตัด ความรำคาญเพื่อไม่ให้ประชาชนเนี่ยก็ตามจิกได้ทัน ตัด เงื่อนไขต่างๆออกให้เหลือแต่เงินในบัญชีไม่เกิน 500,000 เงินในบัญชีไม่เกิน 500,000 นะถ้าใครไม่เกิน 500,000 นะก็ได้ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจพวกนี้ไม่ได้ ชวด นะครับเงินในส่วนตรงนี้ชวด นะแต่ข้อ การพิจารณาก็คือเงินคงเหลือในบัญชีทุกๆบัญชีเลยและต้องเปิดเผยด้วยนะครับต้องเปิดเผยบัญชีทุกๆบัญชีด้วย นะให้รัฐสามารถตรวจสอบได้ ว่ามันไม่เกิน 500,000 โอเคก็รอดพ้นคำครหาคำนั้นไปได้ ว่าตกลงกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเยียวยาของรัฐมนตรีคลัง รอดพ้นไปได้ มีปัญหาอีกบางคนเนี่ยมี 500,000 นิดๆถอนออกอ้าวได้รับสิทธิ์อีก <laughs> จะทำยังไง ก็ต้องมานั่งแก้อีกคุณมานั่งแก้อีกเพราะอะไร เพราะการทำงานที่แบบเขาเรียกว่าเป็นมือสมัครเล่นน่ะ คุณก็จะว่า คือไทยเนี่ยมันเหมือน ห้องเรียนน่ะห้องเรียนอนุบาลน่ะคุณเข้าใจว่าเข้ามาทำแบบฝึกหัด รัฐบาลเข้ามาทำแบบฝึกหัด นะทำไม่ผ่านก็แก้อยู่นั่นแหละมาปัญหามันเยอะมันจุกจิกสุดท้ายเนี่ยคุณดูเนี่ยมันก็เปิดช่องว่าง ทำให้ประชาชนน่ะมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรทำให้มันสมบูรณ์แบบทำให้มันเสร็จสิ้นสมบูรณ์สักอย่างหนึ่งมันมีไหม มันมีไหมรัฐบาลทำให้เสร็จสักอย่างเถอะวันนี้นะ สักนโยบายเหรอที่ออกมาแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยไม่ต้องมานั่งกุมขมับและช่วยกันคิด ถูกไหมช่วยกันแก้ ใช่ป่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมาแต่ละรอบบอกโอ้ยดีที่สุดแล้วโอ้ยเหนื่อยโอ้ยอย่าเรื่องเยอะอะไรอย่างงดอย่างนี้นะรัฐเร่งเต็มที่โอ้ตายแล้วมันเปรียบเสมือนอะไรอ่ะเปรียบเสมือนใช้คันไถกับรถคูโบต้าในการไถนาคุณก็จะว่า นะรัฐบาลชุดนี้ยังใช้คันไถอยู่เลย นะ ดำนาประมาณกี่ไร่20ไร่ใช้คันไถอยู่เลยแต่ขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านใช้คูโบต้าแล้วอ่ะ นะ ทำงานหนักนะมันไม่เท่ากันแต่ผลลัพธ์ก็ต่างกันอีกคุณดูดิครับผลลัพธ์ก็ต่างกันอีกเนี่ยผมถึงบอกว่าคุณน่ะเข้ามาบริหารประเทศอ่ะอย่าว่า10 ปีเลยผมให้50 ปีเลยประเทศไม่ได้พัฒนาไปกว่านี้หรอก เอาจริงๆเพราะวันนี้เนี่ยสิ่งที่กลัวที่สุดคือการแข่งขันระหว่างประเทศนะไม่ได้แข่งขันในประเทศนะครับ เราหลับตา นะ แค่ประมาณไม่ถึง5 ปีคุณดูเวียดนามวิ่งแซงเราไปแล้ว เอาถูกไหมเล่า นี่ถ้านับไม่นับพม่ามายึดอำนาจเนี่ยนะผมว่าหลังจากนี้คงไม่กี่ปีพม่าวิ่งแซงแน่นอน แล้ววันนี้การย้ายฐานผลิตเนี่ยนะครับ คุณดูดิครับเกิดจากความไม่ชัดเจนของรัฐบาล หลายๆด้าน วันนี้รัฐบาลมีจุดยืนที่ชัดเจนในกรณีทหารพม่ายึดอำนาจรัฐประหารหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะสหประชาชาติและประเทศอื่นทั่วโลกออกมาประณามการนะรัฐประหารของรัฐบาลพม่าอย่างแบบหนักหน่วงเลยทีเดียวในขณะเดียวกัน รัฐบาลไทยที่ติดมีอาณาเขตติดกับพม่าเนี่ยกลับสงวนท่าทีไม่แสดงอาการอะไรเลยบอกอย่าไปยุ่งกับเขา คุณดูนะครับอย่าไปยุ่งกับเขา นะอย่าไปยุ่งกับเขาเขาจะไปรัฐประหารก็เรื่องของเขาคุณดูดิในขณะเดียวกันนะครับแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะจากประเทศพม่าเขามีปฏิบัติการอะไรแซงชั่นไปเรียบร้อยแล้วแบน นะ แบนเบียร์ญี่ปุ่นแบนทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ ที่ไทยเนี่ยนะรัฐบาลไทยโดยรัฐบาลนะคุณพรรคร่วมรัฐบาลทุกสงวนท่าที เรื่องของชาวบ้านผัวเมียตีกันอย่าไปยุ่งปาด <laughs> ผัวเมียตีกันอย่าไปยุ่งคุณดูสิครับ มันก็เลยทำให้ประเทศอื่นๆเขามองประเทศไทยว่าเฮ้ย ที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศอื่นๆที่ย้ายฐานผลิต นะที่เป็นเม็ดเงินมหาศาลหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านล้านเนี่ยที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเขาก็ย้ายฐานผลิตไปประเทศเพื่อนบ้านหมด มันเลยทำให้นะครับประเทศเพื่อนบ้านที่มีทรัพยากรสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยตอบโจทย์การลงทุนได้อย่างดีที่สุด เพราะการเมืองก็นิ่ง ทรัพยากรก็สมบูรณ์ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างการลงทุนก็ นะ มีความเป็นมาตรฐานที่มีความเป็นธรรมเชื่อถือได้ แต่มาในประเทศที่รัฐประหาร แล้วไม่มีความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านที่เขารัฐประหารเนี่ยคุณคิดว่า ต่างประเทศเขาจะมีความเชื่อมั่นเอาเงินมาลงทุนไหม มีไหม ถูกไหม วันนี้เนี่ย นะครับวันนี้ อเมริกาก็แบนแล้ว นะครับญี่ปุ่นก็เริ่มแบนแล้ว ประเทศในฝั่งเอเชีย นะในฝั่งยุโรปเขาก็แบนพม่า มีการขู่กัน นะครับให้ปล่อยตัวอองซานซูจีมีหลายๆคนเขาก็บอกว่า อองซานซูจีเนี่ยไม่ตาย ก็ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศเหมือนคุณทักษิณชินวัตร มีชะตากรรมอย่างเดียวกันคือไม่มีโอกาสกลับประเทศตัวเอง มีชะตากรรมเดียวกับคุณทักษิณแน่นอนสำหรับอองซานซูจี เพราะว่าการรัฐประหารในครั้งนี้ นะครับอันนี้คือเขาพูดกันนะไม่ได้ผมพูดนะผมหยิบข่าวมาเล่าเขาบอกว่ามีต้นแบบมาจากรัฐบาลไทยเพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ต่างๆที่มาจากรัฐบาลไทย <laughs> สุดท้าย นางอองซานซูจีก็จะโดนอย่างเงี้ยเหมือนกับคุณทักษิณชินวัตรก็คือไม่มีโอกาสได้กลับพม่าเลย สุดท้าย ทหารพม่า นะครับ นะก็ยึดอำนาจถูกไหมมันก็ยึดอำนาจอยู่แล้วล่ะ แต่มันจะแปลงร่างไปสวมเสื้ออีกตัวหนึ่งซึ่งก้าวเข้ามาเป็นรัฐบาลเต็มตัวในคราบของประชาธิปไตยหรือไม่ก็ต้องมาดูอีกอ่ะ คุณคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ ฮะ คือไม่อยากจะบอกว่าอย่ามองไทยสิเพราะว่ามันก็อาจจะแตกต่างกันนะพม่าก็มองไทยเอาเสียทั้งหมดก็ไม่ได้แต่วันนี้ทำไปทำมาทำไมมันคล้ายคลึงกันเหลือเกิน นะสุดท้ายเนี่ยพยายามบีบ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 คนที่โดนกล่าวหาเนี่ย จนเขาไม่สามารถที่จะอยู่ประเทศนั้นๆได้เนี่ย พอไม่อยู่ประเทศนั้นๆได้ก็ลักษณะคล้ายกันเลยคราวนี้เหมือนกันเลยนะนางอองซานซูจี คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เหมือนกันเลยฮะไม่มีโอกาสได้กลับสุดท้ายพม่าก็โดนแช่แข็งเหมือนกับประเทศอะไรก็ไม่รู้เป็น10 ปี <laughs> ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น แต่ระยะเวลา10 ปีนะครับคุณอย่าลืมนะครับ นักลงทุนต่างประเทศเนี่ย เขานะทยอยถอน การลงทุนออกจากประเทศไทยอยู่เนืองๆนะ อยู่เนืองๆนะครับ รายการผลิตใหญ่ๆเขาอยู่ไม่ได้ด้วยเขาอยู่ไม่ได้ด้วยคือไม่ถอนเพราะการเมือง นะไม่ถอนเพราะการเมืองไม่นิ่ง ก็ถอนเพราะเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่ ถูกไหมเพราะประเทศมันไม่สามารถพัฒนาเศรษฐกิจได้รัฐบาลพัฒนาเศรษฐกิจไม่ได้พยุงเศรษฐกิจตัวเองไม่ได้ นะความมั่นคงของธุรกิจของ บริษัทยักษ์ใหญ่ในแต่ละบริษัทที่อยู่ในประเทศนั้นมันก็อยู่ไม่ได้เพราะหนึ่งการเมืองก็ไม่นิ่ง รัฐประหาร นะ เลือกมาก็ไม่ได้เป็นรัฐธรรมนูญแบบไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแบบเต็มใบ เศรษฐกิจก็แย่เอาไม่อยู่อีก สุดท้ายมาทั้งซ้ายทั้งขวา ภาคธุรกิจใหญ่ๆที่มีเงินลงทุนเป็นหลายหมื่นล้านเขาก็ไม่อยู่เขาก็ย้ายฐานผลิตไปแหละไปเวียดนาม ทรัพยากรสมบูรณ์การเมืองนิ่ง เศรษฐกิจเนี่ยโตวันโตคืน มันก็เอื้อให้กับธุรกิจเขาที่มันจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เอาแล้วล่ะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยมารุมมารุมมาต้ม <laughs> ประเทศไทยโดนถอนการลงทุนจากนักลงทุนต่างประเทศไปในแต่ละปีเนี่ยไม่น้อยนะครับไม่น้อยถอนไปถอนไปจนสุดท้ายเนี่ยการครองอำนาจของรัฐบาลชุดนี้ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันดาวลงมันไม่ได้โตขึ้นเลยครับ มันไม่ได้โตขึ้นเลย มันโตขึ้นแน่นอนล่ะครับมันโตขึ้นจากเม็ดเงินที่อยู่ในมือของนักลงทุนซึ่งนักลงทุนเนี่ยในแต่ละ คนในแต่ละรายเนี่ยมีกันเป็นหมื่นล้าน เป็นหมื่นล้านแน่นอนน่ะถ้าสมมติว่าเขาทำธุรกิจในเมืองไทยแล้วเงินหมุนเวียนหลายหมื่นล้านเฉพาะธุรกิจเขาเนี่ยนะครับมันก็ต้องทำให้ประเทศเนี่ย GDP มันดีดตัวขึ้นอยู่แล้วแต่ประชาชนเนี่ยมันจนลงจนลง มันจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลจะมองในภาพใหญ่อย่างเดียวแน่นอนอ่ะรัฐบาลไม่มองในภาพเล็กอยู่แล้ว นะ ในลักษณะคนจนๆเนี่ยเขาไม่มองอยู่แล้วแต่เขามองในภาพใหญ่ วันนี้ว่าประเทศเนี่ย GDP มันเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าโดยไม่ได้คำนึงถึงปากท้องประชาชนคนจนๆจริงๆนะเขาไม่ได้คำนึงนะเอาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราดู ว่าต่อไปจากนี้เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นไหม มันจะโอเคขึ้นไหม นะมันจะค่อยยังชั่วขึ้นไหม นะครับ เพราะว่าเหลือเวลาอีกตั้งปีครึ่งถูกไหมรัฐบาลอยู่อีกตั้งปีครึ่ง อยู่ตั้งปีครึ่ง <laughs> บางคนบอกรอสวัสดีครับทุกคนนะ